Smart Trade กับ Classic Gold โทร 026180808 เข้ามาวิเคราะห์กันนะครับกับทางด้านของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับทางฝั่งของตลาดหุ้นพยายามที่จะหาคำอธิบายนะครับว่าทิศทางของตลาดหุ้นที่ลดลงมาเป็นเพราะว่ามันมีวิกฤตทางฝั่งของไครเมียแต่ทุกๆครั้งเนี่ยที่เกิดปัญหานี้ขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วทองคำมักจะกระชากตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าคืนที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีจุดต่ำใหม่มันเป็นภาพที่สะท้อนเห็นอะไรครับ
ค่ะก็สำหรับราคาทองคำนะจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่ามีการปรับตัวลงมาทำจุดต่ำใหม่อย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากที่ กลางสัปดาห์ที่แล้วที่ประธานเฟดนะก็มีการออกมาพูดถึงว่าสำหรับปีหน้าอาจจะมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยนะประเด็นตรงนั้นเนี่ยก็ทำให้มีแรงขายทองคำลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
แล้วก็หลังจากที่ราคาทองคำหลุดระดับ 1,355 เหรียญลงมานะจะเห็นได้ว่าก็ยังถือว่ามีแรงเทขายลงมาโดยตลอดนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะราคาทองคำก็มีการลงมาเกือบทดสอบตัวเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะซึ่งณปัจจุบันอยู่ที่แนวรับบริเวณ 1,296 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะก็ต้องดูที่จุดนี้นะก็ถือว่าเป็นจุดวัดใจว่าถ้าราคาทองคำนะสามารถยืนอยู่เหนือบริเวณ 1,296 เหรียญนะคะโอกาสที่จะ มีลักษณะ sideway อยู่ในกรอบ 1,300 เหรียญจนถึง 1,323 เหรียญ US ดอลลาร์มีอยู่นะคะเพียงแต่ว่าจุดบริเวณ 1,296 เหรียญนะเราแนะนำว่าเป็นจุด stop loss สำหรับนักลงทุนที่เปิด long position นะคะเพราะว่าถ้าเกิดราคาทองคำหลุดบริเวณนี้ลงไปนะคะถือว่าน่าจะมีแรงขายออกมาอีกค่อนข้างมากนะคะแล้วก็ถือว่าหลายๆคนก็มองว่าจุดนี้ก็เป็นจุด stop loss นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหลุด 1,296 เหรียญนะคะก็มีโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับลงมานะแล้วก็ ลงมาทดสอบบริเวณแนวรับถัดไปที่ 1,270 เหรียญนะคะสำหรับนักลงทุนที่ มี long position อยู่นะก็แนะนำว่าให้ดูที่จุด 1,296 เหรียญนะส่วนนักลงทุนที่อาจจะเข้า position ตอนนี้นะคะก็ดูว่าถ้าเกิดว่าหลุดโซนนั้นนะคะก็อาจจะเปิด short position ลงมาได้นะก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการที่ราคาทองคำปรับตัวลงแรงนะคะจะเห็นได้ว่าแรง rebound ก็ยังค่อนข้างน้อยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามดูว่าจะสามารถ rebound ผ่านด่านแรกที่ระดับ 1,316 เหรียญได้ไหมนะคะถ้าเกิดว่า สำหรับนักลงทุนที่จะเล่นสั้นนะคะที่จะเข้ามาเปิด long position บริเวณโซนนี้นะคะก็จะสามารถทำได้แต่ว่าก็ต้องตั้งจุด stop loss ไว้ด้วยอย่างที่บอกนะเพราะว่าอย่างที่เราเห็นว่าก่อนหน้านี้นะคะกองทุน SPDR ก็มีการเข้ามาซื้อสะสมนะคะแล้วก็เดือนนี้ยังถือว่ามีการ net buy แต่ว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะคะหลังจากที่วันจันทร์มีการซื้อ4ตันกว่าๆนะคะเมื่อวานนี้แล้วก็วันก่อนหน้านะก็ถือว่ามีการขายออกมา ทยอยขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามดูต่อว่าถ้ากองทุนกลับมามีสถานะขายนะคะก็ตรงนั้นก็ยังเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่กดดันราคาทองคำถึงแม้ว่าจะมีประเด็นทางด้าน ยูเครนนะตรงนั้นถ้าเกิดว่ามีความรุนแรงขึ้นมาตรงนั้นก็อาจจะเป็นปัจจัยบวกกับทองคำได้แต่ว่าในช่วงที่ก่อนผ่านมาก่อนหน้านี้นะจะเห็นได้ว่าพอไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงหรือว่า ความปะทุมากกว่าเดิมนะคะก็จะเห็นได้ว่าปัจจัยบวกสำหรับราคาทองคำก็อาจจะลดลงไปหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในช่วงที่ผ่านมาก็ออกมาค่อนข้างดีนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูแนวรับแนวต้านของวันนะแนวรับ
ครับ
ของวันนี้อยู่ที่ระดับ 1,300 เหรียญแล้วก็ 1,296 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้านอยู่ที่ระดับ 1,316 เหรียญแล้วก็ 1,323 เหรียญค่ะ
อืมครับ คืออย่างถ้าเป็นประเด็นเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของนักลงทุนก็น่าจะเป็นประเด็นที่พอที่จะทราบอยู่แล้วนะครับผมคือถ้าสมมติเรามองภาพรวมๆมันพอจะประเมินได้ไหมครับว่าถ้าเอาประเด็นนี้ออกไปเนี่ยราคาทองคำที่ควรจะเป็นเนี่ยมันน่าจะลงมาอยู่ในโซนไหนมันพอที่จะดูตรงจุดนี้ได้ไหมครับ
ค่ะสำหรับตรงนี้นะจริงๆต้องบอกว่าประเด็นตัวธนาคารกลางสหรัฐอย่างที่เราบอกว่าตัวการปรับลดมาตรการ QE ตรงนี้เป็นประเด็นที่มีการคาดการณ์อยู่แล้วนะคะแล้วก็ถือว่าตั้งแต่ 3 ครั้งที่ผ่านมาที่มีการประกาศนะไม่ได้ส่งผลลบต่อราคาทองคำเพราะว่าราคาทองคำก็มีการปรับตัวลงมาเยอะแล้วในช่วงปีที่แล้วนะคะแต่จะเห็นได้ว่าครั้งนี้ต่างจาก
ครับ
2 ครั้งที่แล้วนะเนื่องจากว่า ราคาทองคำนะมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะตั้งแต่ช่วงต้นปีมานะคะจะเห็นได้ว่าปรับตัวขึ้นมาถึง
อืม
10% กว่าๆนะคะเพราะฉะนั้นการที่นักลงทุนจะมีการล็อก profit แล้วก็ทำกำไรลงมาตรงนี้เป็นเรื่องปกตินะคะส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ประเด็นทางด้านการที่มีการพูดถึงการมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยในต้นปีหน้านะตรงนี้เป็นประเด็นที่ตลาดไม่ได้มีการคาดการณ์นะเพราะว่า
อ๋อ ฮะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยตลาดมีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยต่ำในระยะยาวต่อไปนะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่ทำให้มีนักลงทุนเทขายทองไหลลงมาสำหรับทองคำในระยะสั้นด้วยเพราะว่าอย่างแรกเลยราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาร้อนแรงในช่วงก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วง 1,180 เหรียญจนถึงระดับสูงสุด 1,390 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะราคาทองคำณปัจจุบันปรับตัวลงมาเกือบทดสอบ 50% แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดที่
ครับ
ถือว่าปรับตัวลงมาครึ่งหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูกันต่อว่าถ้าราคาทองคำหลังจากนี้สามารถยืนอยู่เหนือบริเวณนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะค่อยๆสร้างฐานแล้วก็ฟื้นตัวต่อไปได้ค่ะ
ครับผมครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณนัทครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ก็ยังพอ